เกิดอะไรขึ้นบ้างครับในมิรามาเกมที่ 11 วันนี้
ก็กลางวงมันอยู่ตรงเราตรงบ้านยาวครับ เราเล่นกัก2-1-1ก็คือบ้านยาว2คน บ้านคนรวยคนหนึ่งแล้วก็โกดังด้านบนบ้านคนรวยคนหนึ่งครับ แล้วก็จังหวะวงเปลี่ยนเฟสที่2ครับ อินโคก็แบบพุ่งมาทิ่มบ้านยาว แล้วก็ทำให้เสีย2คนไปครับ แล้วพอวงที่3เราก็เลยรู้ว่าบ้านยาวตรงนั้นโล่งเราก็เลยขยับไปเล่นตรงนั้น พอวงเฟสที่4เปลี่ยนวงขึ้นไปด้านบนครับแล้วก็มันมีห้องน้ำอยู่ด้านบน เราไปเช็คซ้ายเราซ้ายไม่มีเราเลือกที่จะหมุนซ้ายไปครับ ระหว่างทางก็เสียเพื่อนไปคนหนึ่งครับ แล้วก็เหลือผมคนเดียว พอวงที่5เปลี่ยนวงออกไปทางซ้าย buggy ยังไม่โดนตัดผมก็เลยขับรถไปอีกห้องน้ำซ้ายที่มันอยู่กลางวงกว่า แล้วก็อยู่ตรงนั้นจนใกล้จะจบเกมครับ เหลือแค่3ตีแล้วก็มีตีอะไรไม่รู้ครับ2ตัวเดินมาชาร์จห้องน้ำผมเห็นมันโดนยิงเจ็บผมเลยออกไปเล่นแล้วมันน็อกหนึ่งผมจะซ้ำแต่เนตมันมาแล้วก็ตัวน็อกตายผมนึกว่ามันหมดผมก็เลยจะวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำแต่ไอตัวที่มันวิ่งสวนผมไปอ่ะมันไม่โดนเนตตายแต่มันอยู่ในห้องน้ำผมก็เลยโดนมันยิงตายครับ